สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ และ Advice มากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีครับ OverclockZone ที วี นะครับ เจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับ เราก็จะมามอบความสุขความฮาความอบอุ่นให้กับทุกๆคนนะครับ รายการตลกหรือยังไงเนี่ยมอบความสุขความฮาความอบอุ่นด้วยนะครับ ก็เป็นที่แน่นอนนะครับ ช่วงปลายปลายปีอย่างนี้นะครับ หลายๆคนก็จะเห็น Notebook บ้างแหละ แท็บเล็ตบ้างแหละนะครับ ประทังกันเข้ามาที่เว็บไซต์ของเรานะครับ เรียกได้ว่ามากันเป็นพายุกันเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้ก็จะเห็นหน้าค่าตากันบ่อยนะครับ เพราะว่า Notebook ค่อนข้างเยอะ แท็บเล็ตค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ แน่นอนแหละปลายปีเนี่ยหลายๆคนมีแผนที่ ใกล้ช่วงปีใหม่ แผนจะกลับบ้านต่างจังหวัดบ้านนงบ้านนอกนะครับ ก็ ก็ต้องมี Notebook ติดตัวไป สักตัวสองตัวแหละไปฝากคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณอานะครับ ยุคนี้มันยุคไฮเทคนะฮะอนาคตยุคไฮเตอร์ ทุกคนต้องรีบใช้ Notebook นะครับ ก็มีออกมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ จริงๆมันก็ออกมาตั้งแต่ต้นปีเราประเทศโลกที่สามไง ออกมานู่นอะยุโรปแอฟริกา เอเชีย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราประเทศโลกที่สามไง มาก็ quarter สี่ไตรมาสสี่เลย ก็ท้ายปีอย่างที่เราเห็นกันนะครับ อ่ะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับจากทาง Lenovo นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Notebook ขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ กับเจ้า Lenovo G สี่สิบ มาดูดีไซน์กันด้านหน้านะครับ บริเวณนี้เนี่ยพื้นผิวนะครับจะเป็นแบบเรียบๆนะครับ สีเป็นสี silver สีที่เป็นเหมือนกับสีอลูมิเนียมนะครับ แต่วัสดุที่ใช้เนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับ อ่า บริเวณขอบก็จะมีโค้งมนนิดนึงนะครับ ดีไซน์ตามสไตล์ของ Lenovo บริเวณมุมบนตรงนี้นะครับ แน่นอนมีโลโก้ Lenovo สลักติดอยู่เลยนะฮะสำหรับพอร์ตเชื่อมต่อด้านข้างนะครับ ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องนะครับ เริ่มจากบริเวณนี้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ มาให้ หนึ่ง พอร์ตนะครับ สองจุดศูนย์ หนึ่ง พอร์ตนะครับ พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า สายแลนหนึ่ง พอร์ตนะครับ จะเป็นแบบฝาเปิดปิดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ D-Sub สิบห้า pin นะครับสำหรับเสียบสาย วี จี เอ ช่องระบายอากาศนะครับ ปุ่ม One Key Recovery นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มที่สำหรับ backup ข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จไฟนะครับ ก็เรียงรายกันเยอะแยะเลยฝั่งนี้ ข้ามมาฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวามีอะไรมาให้ใช้งานกันบ้าง ก็เริ่มจากบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็น Kensington Lock นะครับสำหรับล็อกตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จะเป็น Optical Drive นะครับ เป็นชุด ดี วี ดี Writer นะครับ ก็ตรงนี้น่าจะ Accident นิดนึงนะครับ มันกระเดินออกมานิดนึง ทุกคนช่วยเป็นพยานให้ผมด้วยนะครับ นี่เลยหลักฐานคาหนังคาเขานะครับ แล้วก็จะเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ หนึ่ง พอร์ตนะครับ ช่องสำหรับเป็น card reader หนึ่ง ช่องนะครับ สามจุดห้า มิลลิเมตรสำหรับหูฟังครับ อ่า นะครับ เราเข้ามาดูด้านในกันนะครับ นี่ ด้านในนะครับ หน้าจอที่เห็นเนี่ยจะเป็นขนาดหน้าจอ สิบสี่ นิ้วนะครับ Resolution จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหกคูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด ด้านบนบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีกล้อง web camera นะครับ หนึ่ง จุดครับผม แล้วก็ช่องเล็กๆก็จะเป็นไมโครโฟนนะครับ ตามสไตล์ ขยับลงมานิดนึงนะครับ บริเวณของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีลายเหมือนเป็นลายปัดเสี้ยนนิดนึง เป็นดีไซน์ของเขานะครับ ในส่วนของคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะเป็นคีย์บอร์ดที่มีระยะห่างระหว่างปุ่มนะครับ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเขาจะเรียกว่า Acute Type Keyboard นะครับ ซึ่งจะมีความพิเศษตรงที่บริเวณท้ายของปุ่มเนี่ย มันจะมีความโค้งโค้งนิดนึง ก็คือเอาไว้รับกับตัวของนิ้วเวลาเราวางนะครับ จะมีพื้นที่สัมผัสมากขึ้นนะครับ ทัชแพดนะครับ ก็จะเป็นพื้นผิวเดียวกันกับตัวบริเวณที่พักมือหรือตัวเครื่องนะครับ จะเป็นแบบ multi-touch นะครับ ปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาเขาแยกมาให้ชัดเจนเลยนะครับ เห็นกันชัดเลยนะครับสำหรับโลโก้บริเวณนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าใช้ ซี พี ยู จากทาง เอ เอ็ม ดี นะครับ การ์ดจอจากทาง Intel อือหือ มาซะขนาดนี้ ซี พี ยู Intel การ์ดจอ เอ เอ็ม ดี สิ เออ เรามาเช็คสเปคกันนิดนึงนะครับ จาก ซี พี ยู C หรือ ซี พี ยู Z นะครับ ก็เป็นที่แน่นอนนะครับ ซี พี ยู ที่ใช้เนี่ยจะเป็น Intel Inside นะครับ ใน codename ล่าสุดเลย Haswell นะครับ ก็จะเป็น Intel Core ไอ เจ็ด หรือ Core ไอ เจ็ด นะครับ สี่ห้าหนึ่งศูนย์ ยู ครับ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ครับผม นะฮะ ในส่วนของ แรม ครับ แรม เนี่ยเป็น แรม ดี ดี อาร์ สาม นะครับ ให้มา สี่ กิกครับผม ในส่วนของการ์ดจอนะครับ เป็นการ์ดแยกนะครับ ก็โลโก้แดงๆอย่างนี้แน่นอนเลย เอ เอ็ม ดี Radeon เอช ดี แปดพันห้าร้อย เอ็ม ครับผม สำหรับในส่วนของฮาร์ดดิสก์นะครับ ฮาร์ดดิสก์ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนนะครับ ห้าร้อย กิกครับ ได้เห็นกันไปแล้วนะครับ ก็ยุคสมัยนี้โน้ตบุ๊ก โอ้โห ดูถูกกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าความแรงค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับ บางทีเราเห็นโน้ตบุ๊กเครื่องเล็กๆ สิบสี่ นิ้วอย่างนี้ ขุมพลังเนี่ย ซี พี ยู ระดับ ไอ เซเว่น การ์ดจอระดับซีรีส์แปดอ่ะ แปดพันห้าร้อย เอ็ม อ่ะ โอ้โห คือเรื่องเล่นเกมเนี่ยหายห่วงเลยนะครับ ความแรงขนาดนี้ทำงานก็สบายเลย Core ไอ เซเว่น อืม พูดกันยากนะครับ เล็กๆอย่างนี้แต่แรงบอกไว้ก่อนนะครับ สำหรับในส่วนของผลทดสอบนะครับ การใช้งานแบตเตอรี่การ์ดจอจะแรงยังไงอะไรยังไงนะครับ ติดตามได้ที่หน้าเว็บไซต์ของเราเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอบคุณทาง Lenovo นะครับ ที่ส่งเจ้าตัวนี้ให้เราได้ unbox ให้แฟนๆชาว OverclockZone ได้ดูกันนะครับ วันนี้ผมและทีมงานกว่าร้อยชีวิตนะครับ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ